วันนี้
หาเฮาเลยอ่ะ
งานอะไร
เฮาขอโทษ
เอ่อวันนี้เป็นงานพัทยาฟิล์มเฟสติวัล
บ่
สองพันยี่สิบสี่
เธอบ่ได้ผิดอีหยังอ่ะ
ครับ เป็นการจัดครั้งที่สองแต่ว่าเป็นครั้งแรกของผม
เธอบ่ต้องขอโทษเฮา
แล้วเสี่ยงมาหยัง
ก็ มาฉายหนังเนาะ
วันนี้เอาเก้าอี้มาเยอะไหมครับ
เอามาใส่หกล้อมาเต็มเลยครับ
เฮาคิดฮอด
มันได้ สองร้อยห้าสิบ ตัว
เขาคิดฮอดเธอ
แล้วเป็นยังไงตอนนี้
ไม่พอ <laughs> หมด ก็เอาเก้าอี้ของเขามาเสริมอีกร้อยกว่าตัว
เฮา
แล้วก็
เฮารู้สึกผิด
นั่งกับพื้น วันนี้ผมว่าคนน่าจะมีมีริมพันนะ
เฮาอยากมาขอโทษ
ถ้านับจริงๆอะ
ถึงพันเลยใช่ไหมฮะ
น่าน่าจะมีริมพันนะพี่
นี่คือมาดูหนัง
ขั้นตอนนั้นเขาตัดสินใจ
ใช่ครับมาดูหนัง
เป็นยังไงรู้สึกยังไง
ไปเรียนต่อกับเธอ
ขนลุกไหม
ดีใจมาก ภูมิใจมาก ขนลุกเลย
เออ
ป่านนี้เขาก็คือสิบ่ต้องเลิกกัน
เพราะว่า มันทำงานค่อนข้างยาก
แล้วเธอก็สิบ่ได้พ่อผู้ชายเหี้ยๆแบบนี้จนเธอต้องฆ่าตัวตาย
เพราะว่ามันโหลดของไม่ได้เราต้องแบกเข้ามาทุกชิ้น แล้วก็เหนื่อยจัดแล้วแดดร้อนกลางวัน
เขายังมีอีกตั้งหลายอย่าง
แล้วพอ
ที่เขายังบ่ได้เฮ็ดกับเธอ
ช่วง บ่ายๆหน่อยลมแรง
อ่าแล้วอีกอย่างจอมันใหญ่ด้วย
เราก็กลัว ใช่จอมันใหญ่ สิบสอง เมตร แล้วมันเจาะยึดอะไรไม่ได้
เขาอยากมาขอโทษ
คือเราก็ตั้งใจทำนะตั้งใจทำเต็มที่
มันบ่มีประโยชน์ดอกเสี่ยง เฮาบ่ได้ฮักกันแล้ว
แล้วก็พอผลมันออกมาเงี้ย
บ่
หายหายเหนื่อย
หายเหนื่อยครับ เพราะว่า
เขาบ่เชื่อ
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้านายใหญ่ในโตในในในบ้านเมืองอะเนาะ ในในพื้นที่ตรงเนี้ย
เธอ
เขาเรียกว่าอะไรท่านนายกเนาะ
อ่า
แล้วก็ผู้บริหารเลย
เขาต้องไปแล้ว
แล้วก็คนที่เขาจัดงาน
เธอจำได้บ่ที่เขาเคยสัญญากันไว้
เจ้าหน้าที่ผอต่างๆอะไรครับ
ว่าเขาสิไปเที่ยวน้ำกัน
เขาก็ happy
ขัน
เพราะคนเยอะตั้งแต่เย็น
ขันเขามาเถอะน่ะเขาไปเที่ยวน้ำตกกันเด้อ
คือเขาก็ดีใจไปด้วย
ใช่ครับและเราเนี่ย
เออ
โอเคบ่
ในฐานะที่เราเป็นคนคนทำนะนะ เราก็หายเหนื่อย
เออ
เงินก็ได้ด้วยนะ เงินก็ได้ด้วย ได้ราคาด้วย แล้วก็ได้งานด้วย แล้วก็ได้คุณภาพ
คือบ่ได้กินถูกว่ะ
ภูมิใจ
ถ้ามึงบ่ได้กลิ่นธูปให้มึงฟ้าวกลับมาเลย
แสงดีสีสวย
ตามแสงสว่างที่เกิดขึ้น
เสียงก็ดี
เออ พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง
แล้วก็ ใช่ครับ ที่สำคัญนะฟ้าฝนไม่ตก ผมว่าจริงๆอ่ะ ถ้าหน่วยหนังเพื่อนๆนะ แบบมีชุดที่มันเป็นมาตรฐานแบบอย่างเงี้ยนะ เสียงแบบสไตล์อย่างเงี้ย งานอีเวนต์จอใหญ่นิดนึง ภาพสวยๆ ผมว่ามีงาน
ลุง
ยังไงก็มีงาน ที่ผมได้งานเนี่ย เขาก็เห็นผมงานผม
ขอบคุณครับ
ในเฟซนะ
อ๋อ ติดต่อทางเฟซ
ผมเห็นแล้ว
ใช่ครับ ติดต่อทางเฟซ ทางที่ผมลงในโซเชียล
โซเชียล
ใช่ครับ
ผมเห็นใบเขาแล้ว
เพราะว่า เอ่อ เขาก็ถามเลยว่า เอ้ย คุณอเนกคิดยังไง ถ้ามีหนังกลางแปลงด้วย แล้วมีเก้าอี้ด้วย อะไรเงี้ย เราก็ถือโอกาสได้ present เลย
อื
อ้าว
ม
สองเท่าเนี่ย
แต่วันนี้หายเหนื่อย
เที่ยวคำเที่ยวคืนมาจากไหนน้
หายเหนื่อยหายเหนื่อย
หายเหนื่อย
อบาด
เมื่อกี้ผมไปถ่ายก็
หายเหนื่อยดีใจมาก
อืมอันนี้
ขนลุกเลย
โอ้
ถ่ายไปด้วยขนลุกไปด้วย
อ่าโดนอ่ะดิ
คนเยอะนะพี่ ถ้าอย่างบางทีอ่ะ
ยังอยู่
เราถ่ายอ่ะ มันจะถูกจำกัดไว้ด้วยแค่เลนส์เรามองเห็นแค่ไหน แต่ถ้าด้วยสายตาเนี่ยโหเยอะ
คือถ้าเห็นด้วยสายตาจริงๆอ่ะ
ว่าจังได
จะรู้ว่าเยอะเยอะ
มันมันเยอะ
เยอะ
มาก
เยอะ
เฮาอยากให้เอาศพ
ๆเออ
อีใบเขามันขึ้นมาเผาเร็ว
สำหรับ หนังกลางแปลงนะเราก็ไม่คิดว่ามันยังมีคนดูคนยังนิยมกัน
เร็วมันเร็วอยู่ แต่ว่ามันบ่มีไผเฮ็ดเลยเฮ้ย
เออ
ก็คือคนที่เขาเป็นคนจัดงานที่เขาจ้างเราอะเขาภูมิใจเลยแหละ
คันสิเพิ่งเจิม ก็ยังเฮ็ดยังบ่เป็นจักอย่างอยู่นั่นก็ได้
อืม
ก็ประทับใจเลย
แต่ก็จักสิให้กูเฮ็ดจั่งใดนะ
เดี๋ยวจะมีหนังใหม่ๆมาให้ได้ชมกันอีกไหม
เออพุ่นติ พายขากูไคแหน่ก่อน
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ยังจะมีอีกหนึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้
สิสุขภาพๆเออ เอา
ปิดเมืองล่าพัทยาอีฟ
คันซอยเฮาบ่ได้
นะครับ เฉพาะในงานนี้นะ
ให้ตัวเซาไวๆเด้อ
แต่ก็พอเสร็จจากงานนี้ไปก็เดี๋ยวของผมก็ฝากไว้ด้วยได้ไหมครับ
เฮาสิกลับก่อนเอ้า บ่ซั่นบ่
วันที่สิบสี่สิบห้า
เออเออ
กันยายน
ไป
นะครับ ที่วัดลานตากฟ้างานหลวงพ่อฟัก ที่ว่าปีที่แล้วเคยจัดงานใหญ่แต่ปีนี้ไม่ได้จัดนะ
ได้หยังกินแล้วเอามา
ผมเอาไปฉายถวายเองไปฉายจอใหญ่
ตายบ่อ้าวแต่ว่ากลับบ้านได้บ่
วันที่สิบสี่จะเป็นหนังภาคสด
อืม
นะครับเรื่องอะไรต้องคอยชมนะแล้วก็นักพากย์จะเป็นท่านใดต้องรอติดตาม แต่วันที่สิบห้าโฆษณาเลยหนังใหม่ นะครับเมืองพญายมปิดบัญชียมบาล
โอ้โห หนังแบบเต็งหนึ่งเลย
หนังเพิ่งออกจากโรงเลยครับ
หนังจีนยุคเก้าสิบ
เพิ่งออกจากโรง ใช่ครับ
กลิ่นอายุเก้าสิบ
ช่วยช่วย ช่วยประชาสัมพันธ์กันด้วยนะครับชวนมาดูกันที่วัดลานตากฟ้าชมฟรีมีเก้าอี้เหมือนเดิมมี
เออ
เฮ้ย
ป๊อปคอร์นแจกด้วย
จอกี่เมตร
น่าจะ
บ่ชวนกูกินข้าวเลยบ่
ไม่สิบสองก็สิบหก
อ
ขอดูก่อนเพราะว่า
ืม
ถ้ามีเพื่อนๆมาฉายหลายจอก็มันจะต้องแบ่งพื้นพื้นที่กัน
อ๋อ
ไม่สิบสองก็สิบหกแน่นอนครับ
ครับอย่าลืมพรุ่งนี้อีกคืนนึง
ครับสนับสนุนจอโดยคำสีดาจอกลางกรุง
อิหยังน้อ
เย้ โอเคขอบคุณมากนะครับ
เชิด หาง